ครับ ฮะ <laughs> ครับผมครับสวัสดีครับพี่เพชรครับสวัสดีคุณสิริพรสวัสดีท่านฟังครับผม อ่าตลาดเป็นในทิศ อ่าวันนี้เนี่ยในญี่ปุ่นนั้นลงไปอีกสามร้อยเจ็ดฮะในอินเดียลงไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปด ในไต้หวันลงไปสองร้อยนะครับเราในฟิลิปปินส์ลงไปสี่สิบห้าอินโดนีเซียลงไปหนึ่ง นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้กำลังออกอากาศเนี่ยในเยอรมันลงไปสามสิบสองในฝรั่งเศสลงไปสามสิบเจ็ด ใน ยู เค ลงไปสี่สิบสามแต่อิตาลีดีหน่อยฮะลงไปแค่ยี่สิบห้า แต่ตลาดหุ้นที่ลงหนักขณะนี้เนี่ยคือดาวโจนส์ฮะลงไปสองร้อยหกสิบสองจุด นะในดาวโจนส์ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวทองแกว่ง นะครับตัวทองแกว่งแกว่งที่สองเจ็ดสามแปดฮะตอนนี้ลงมาสิบเหรียญ นะเมื่อตอนที่ขึ้นไปยืนอยู่ที่ประมาณสองเจ็ดห้ากว่า นะครับในขณะที่ค่าบาทเราวันนี้เนี่ย สามสิบสามจุดเจ็ดสี่ ดูจากสภาพตลาดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตลาดในเอเชียเนี่ยอย่าง เครดิตของฮ่องกงที่บวกมาสองหกหนึ่งเนี่ยเป็นเครดิตของตัวจีน ที่เพิ่มมาตรการในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะฮะแต่ก็ยังมีปัญหาทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ยังเป็นเกาะเกาะประเด็นอยู่ในในตัวของจีนอยู่นะฮะในขณะที่ออสเตรเลียเนี่ยวันนี้บวกเจ็ดจุดผมมองตลาดทั้งวันเลยนะฮะวันนี้ดูทั้งวันในช่วงเปิดตลาดในช่วงบ่ายสามเนี่ยตลาดในยุโรปเนี่ยติดลบมากกว่านี้ฮะแต่ณตอนนี้มาเนี่ยการติดลบนั้นได้น้อยลงข่าวที่สำคัญสำหรับที่ที่เขาใช้กันนะฮะนะคืนนี้เนี่ยที่เขาใช้กันก็คือข่าวเรื่องเกี่ยวกับดาวโจนส์ร่วงไปสองร้อยจุดเนี่ยนะฮะร่วงไปถึงสองร้อยจุดเนี่ยเพราะบอนด์ยิวกดดันตลาดฮะนะกับผลการดำเนินงานต่างๆนะครับแล้วก็ข่าวอีกอันหนึ่งที่ทำให้ ทางฮ่องกงบวกสองหกหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่ลุกตลาดเพิ่มมากขึ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยเนื่องจากตลาดเนี่ยหยุด แล้วก็ เหลืออีกสองวันเทรดนะฮะเพราะนั้น ที่ระดับดัชนีของเราปิดไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยมีความท้าทายฮะว่าพรุ่งนี้เนี่ยคงจะไปทดสอบระดับข้างล่างทาง เอส แอล มองจุดรับ ตั้งแต่หลายหลายวันที่ผ่านมานะฮะหาจุดรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่ห้าศูนย์ต้องดูฮะว่าหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์พรุ่งนี้เนี่ย เปิดตลาดแล้วเนี่ยนะครับในเอเชียยังคงติดลบมากกว่านี้อยู่หรือเปล่าแต่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยในเอเชียคงติดลบไม่มากในขณะเดียวกันเนี่ย ข่าวทางด้านของยุโรปข่าวทางด้านของทางอเมริกาก็ไม่ได้มีอะไรที่กระทบมากนักนะครับเพียงแต่ว่า bond yield มีแรงกดดันค่อนข้างเยอะสาเหตุที่ bond yield กดดันค่อนข้างเยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าผลการดำเนินงานของบริษัทต่างๆนะครับบริษัทแมคโดนัลด์ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ สตาร์บัคร่วงลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทเกี่ยวกับเทสลาลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคคาโคล่าโบอิ้งมีลักษณะ ทรงๆตัวข่าวเหล่านี้กดดันทำให้ ตัวตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัว ตัวของ เอส แอนด์ พี เองเนี่ยนะแทบจะไม่ขยับเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับวันอังคารที่ผ่านมาในขณะที่ตัวตลาดใหญ่ ตัวดาวโจนส์สองร้อยดาวโจนส์สามร้อยดาวโจนส์สามสิบเนี่ยนะฮะ มีลักษณะของการอ่อนตัวจากผลการงานบริษัทจดทะเบียนนะก็คงจะต้องดูว่า ตัวตลาดพวกนี้จะส่งผลทำให้ คือถ้าวันนี้ปิดตลาดถ้าคืนนี้ตีสามเนี่ยปิดตลาดโดยดาวโจนส์ติดลบสองร้อยจุดพรุ่งนี้มีประเด็นที่ทางเอเชียต่อแต่ในเอเชียมีข้อดีอย่างหนึ่งคือฮ่องกง กับจีนบวกนะฮะเพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้ว เทน ราคาน้ำมันฮะราคาน้ำมันเนี่ยหลุดกลับไปที่ระดับเจ็ดสิบกว่านะฮะเมื่อวานนี้ขับขยับขึ้นมาลง ลงไปที่เจ็ดสิบกว่าอย่างเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้อุตสาหกรรมน้ำมันจะลงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ พาณิชย์ต่างๆจะเป็นลักษณะการแกว่งเพราะนั้นพรุ่งนี้ต้องดูอย่างเดียวฮะว่า จะลงไปที่ระดับหนึ่งสี่หกศูนย์แล้วจะยืนอยู่หรือเปล่า ฮะจะว่าจะยืนอยู่เปล่ามันมีตอนนี้มันมีมันมีทฤษฎีของตัวหนึ่งสี่ห้าศูนย์กับหนึ่งสี่หกศูนย์เป็นประเด็นสำคัญแค่นั้นเองฮะนะครับแต่พอเทรดพรุ่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็หยุดอีกวันที่ยี่สิบห้านะฮะเออมันมันก็แต่ข้อข้อสังเกตอย่างหนึ่งคืออ่าขณะนี้ในญี่ปุ่นเองเนี่ยมีมีการจะเลือกตั้ง ภายในญี่ปุ่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในญี่ปุ่นเนี่ยที่โดนผลกระทบเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับภายในด้วยนะครับก็คงจะต้องดูฮะว่าทางญี่ปุ่นทางเกาหลีทางออสเตรเลียนะฮะพรุ่งนี้เช้านี้จะเป็นยังไงแต่ตลาดมีแนวโน้มแกว่งมากกว่านะฮะเพราะนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนว่าอย่าพึ่งผีผามเข้าไปในสู่ตลาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์แล้วจะมีการปิดครับเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าฮะรอวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าดูอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับวันนี้ลาก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทอง ทองก็ยังไปต่อ
โอ้ยจะสองจะสี่หมื่นห้าอยู่แล้วค่ะ
เอ่อก็วันนี้เข้าใจว่าขึ้นไปได้อีกร้อย
ค่ะ
หรือว่าเกิน
จะสี่หมื่นห้า
หนึ่ง สอง โอ้หนึ่งสอง น่าจะขึ้นสามร้อยกว่ากับสี่ร้อยครับ วันนี้ไปเสร็จนะฮะ เอ่อทองคำแท่งเนี่ยรับซื้อ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย กับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนทองรูปพรรณนะครับขายออกเนี่ย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับราคาสุดท้าย
ใช่
ขาดอีกหกร้อยสี่หมื่นห้า
จะสี่หมื่นห้า จะสี่หมื่นห้า
อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน ใครก็แล้วแต่ถ้าซื้อทองเมื่อ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะ
กำไรไปเท่าไหร่คะ
ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ต่อบาททองคำ นั่นคือกำไรที่ท่านได้ ถ้าท่านซื้อตั้งแต่ต้นปีนะ
อือฮึ
ซื้อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ได้บาทละหมื่นหก
อ่าได้ได้กำไรเนี่ยบาทประมาณหมื่นหก
ถ้าซื้อสิบบาทก็ได้กำไรมาแสนหก
อ่าถ้าสิบบาทก็กำไรแสนหกถ้าท่านกล้าไปขายตอนนี้
อืม
แต่ผมคิดว่าราคาขึ้นขนาดนี้ถ้าใครมีทองอยู่ในมือไม่มีใครกล้าขาย พอดูอาการแล้ว ก็ยังหวังว่ามันต้องขึ้นไปถึงอ่าอย่างตอนนี้เอาว่า
ห้าหมื่น
บาทสี่หมื่นห้าให้ได้ก่อน
ค่ะ เอ๊ะที่ไพศาลเห็นเรียน ยอมรับสารภาพเพิ่งเห็นมันอาจจะเป็นข่าวเก่าแต่ก็เพิ่งเห็นน่ะทรัพย์สินของคุณณัฐพลรังสิตพล ปลัด กระทรวง อุตสาหกรรมมาค่ะพี่ไพศาลได้เห็นไหมคะ
เอ่อก็เห็นเขาแชร์แชร์กันแล้วก็ถามคำถามแบบอะไรนะ เอ่อ รวยรวย
สี่พันเก้าร้อยล้าน
เอ่อรวยตั้งแต่ช่วง ก่อน รับราชการอะไรเงี้ยก็ถามแต่ว่ารังสิตพลก็นามสกุลเขาก็เป็นนามสกุล มีฐานะอยู่แล้วนะ
ก็เป็นลูกนักการเมือง
คุณอะไรนะรังสิตพลน่ะ
สุขวิทย์นะคะ
คุณสุขวิทย์อ่ะคนคนนี้เป็นเป็นลูกเป็นเป็นลูกเป็น
ลูกชายค่ะเป็นลูกชายลูกชายคุณสุขวิทย์
ลูกชายใช่ไหม คุณสุขวิทย์น่ะเป็นหมื่นล้านนะครับ คุณสุขวิทย์รังสิตพลนั่นน่ะเป็นหมื่นล้านนะ
คุณสุขวิทย์เนี่ยเริ่มต้นจากการทำงานที่บริษัทน้ำมันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เอสโซ่หรือไงนะคะตอนนั้น
อ่าน้ำมันฝรั่งเลยนี่แหละ
แล้วก็ มาอยู่พรรคความหวังใหม่ แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ทะเลาะกับ ญี่ปุ่นหรือฝรั่งนะพี่ไพศาล ที่ไม่ยอมให้เปิดดอนเมืองโทเวย์ ที่เสร็จแล้วแต่ใช้ไม่ได้
กุมไกกูมิเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
อ่า ค่ะ
แล้วเขาทวงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เงิน
ค่าจ้าง
ค่าจ้าง เพราะฉะนั้นถึงสร้างเสร็จแล้วเขาจะไม่เปิด
ไม่ให้ใช้อ่า
ไม่ให้ใช้ ผมจำได้ทางขึ้นตรงแถว
แถวลาดพร้าวค่ะ
ไอ้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ลาดพร้าวทางขึ้นตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ ที่มีมันจะมีทางขึ้นน่ะนี่กรรมอุปไกภูมิเขาสร้างตรงนี้ไงที่ไปบรรจบ
โทเวโทเว
แม่เป็นทางด่วนนะ
อ๋อเป็นทางด่วน
เป็นทางด่วนขั้นสองเลย เป็นทางด่วนขั้นสองกุมไกภูมิบริษัทกุมไกภูมิ
อ่าใช่ค่ะ
เนี่ยทะเลาะคุณสุขวิทย์รังสิตนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คุณสุขวิทย์ก็ใช้นั่นเลย ยอมแบบหักเลย
อ๋อ น่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะ คลับคล้ายคลับคาว่าจะใช่
เคยเคยเคยเป็นเคยเป็นด้วย
ใช่ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ อืม อ๋อเป็นประเด็นอยู่ที่ไม่เห็น
คุณสุขวิทย์เนี่ย
ไม่เห็น
ผมจำได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีระดับหมื่นล้าน ในยุคที่แบบ ในยุคที่แบบว่าคนเข้าสู่การเมืองแล้วก็โดยมากก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะแต่คุณสุขวิทย์เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ สื่อได้รายงานแล้วเป็นคนที่มีฐานะมาก แต่จำไม่ได้ว่าร่ำรวยมาจากอะไร ร่ำรวยมาจากเรื่องอะไรยังไงจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นคนมีฐานะมาก เพราะลูกชายเนี่ยมี สี่พันล้านเลยโอเคพอเข้าใจได้ รับมรดกจากคุณพ่อก็น่าจะพอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าน่าจะมีพอสมควรครับ
แต่ดิฉันจำได้ว่า ก็ถือเป็นคนที่เป็นนักการ